คลิปนี้ครูติ๊กก็อยากจะขอแนะนำวิธีการควบคุมคอมพิวเตอร์จากระยะไกลด้วย Chrome Remote Desktop นะครับ สวัสดีครับมาพบกับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา 9 นาฬิกาเวลาดีที่จะมาพบกับเทคโนโลยีสารสนเทศที่ง่ายๆเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลากับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับคลิปนี้ครูติ๊กก็อยากจะขอแนะนำวิธีการควบคุมคอมพิวเตอร์จากระยะไกลด้วย Chrome Remote Desktop นะครับใช้งานง่ายและฟรีด้วยนะครับใช้ได้ทั้งมือถือและก็คอมพิวเตอร์นะครับจะมีวิธีการอย่างไรไม่ยากเช่นเคยไปติดตามรับชมกันครับก่อนไปรับชมก็ฝากไว้ถ้าชอบช่องนี้ชอบคลิปนี้นะครับก็กดแชร์กดไลค์ถูกใจก็กดติดตามทั้ง 5 ช่องทางของห้องเรียนครูติ๊กนะครับแล้วไปพบกับวิธีการควบคุมคอมพิวเตอร์ระยะไกลด้วย Chrome Remote Desktop กันได้เลยครับ ครับมาเริ่มกันเลยนะครับในส่วนของโปรแกรมควบคุมระยะไกลนะครับปกติแล้วเนี่ยนะครับ โปรแกรมควบคุมระยะไกลนั้นนะครับก็มีอยู่หลายตัวนะครับแต่ที่รู้จักกันแพร่หลายเนี่ยก็จะมีTeamViewer นะครับแล้วก็มี AnyDesk นะครับที่ใช้งานกันแพร่หลายในปัจจุบันนี้นะครับทีนี้ สองตัวเนี้ยนะครับมันเวลาเราใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ยนะครับมันจะต้องมีการสมัครสมาชิกนะครับหรือ ให้ใช้ฟรีแค่ชั่วครั้งชั่วคราวนะครับนี่นะครับสามารถทดลองให้ใช้ฟรีได้นะครับแล้วก็ AnyDesk เนี่ยก็ใช้ไปก็ถ้าเป็นแบบ Business นะครับก็สามารถให้ใช้ชั่วคราวนะครับก็ประมาณนี้นะครับ2ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็น โปรแกรมควบคุมระยะไกลที่ได้รับความนิยมและก็แพร่หลายนะครับซึ่งวันนี้นะครับคลิปนี้เนี่ยครูติ๊กก็อยากจะขอแนะนำ ตัวควบคุมระยะไกล อีกตัวหนึ่งนะครับที่ใช้งานง่ายนะครับเพียงแค่มี Gmail นะครับก็สามารถควบคุมและก็ใช้งานได้แล้วนะครับไม่ยากนะครับเป็นโปรแกรมอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเริ่มแรกเราก็มาเปิด Google ขึ้นมานะครับ Google พอเข้ามาที่ Google Chrome แล้วนะครับ ก็ล็อกอินเข้าใช้งานให้เรียบร้อยนะครับถ้าเข้าใช้ ล็อกอินใช้งานเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับตรงนี้จะเป็นไอคอนของเรานะครับ ที่สำคัญนะครับจะต้องลงชื่อใช้งานนะครับที่มี Gmail เป็นของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้น ลงชื่อให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นนะครับในช่องค้นหาตรงนี้เราก็สามารถพิมพ์ได้เลยนะครับ เราก็พิมพ์ว่า Chrome Remote Desktop นะครับนี่มาแล้วเห็นไหมครับ นี่ครับเราพิมพ์เลยนะครับจากนั้น เราก็เลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมานี่นะครับให้เลือก ข้อความที่เป็นว่า Chrome Remote Desktop ตรงนี้นะครับแล้วก็คลิกเลยนะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับเราก็จะมาสู่หน้าของ Chrome Web Store นะครับซึ่งเป็นส่วนขยายหรือเป็น add-on ของเขานะครับ ในที่นี้เราก็กดปุ่มสีน้ำเงินตรงนี้นะครับมุมขวาบนตรงนี้ที่เขียนว่าเพิ่มใน Chrome เห็นไหมครับ เราก็คลิกเลยนะครับ ก็ติ๊กเพิ่มส่วนขยายนะครับ จัดการส่วนขยายของคุณโดยคลิกที่ส่วนขยาย ในเมนูเครื่องมือนะครับโอเคนะครับ ปึ๊บนะครับนี่ส่วนขยายเรานะครับจะอยู่ในตัวคล้ายๆตัวจิ๊กซอว์ตรงนี้นะครับเราก็คลิกเข้าไปนะครับนี่ นะครับเราก็จะเห็นนี่ตรงนี้นะครับ Chrome Remote Desktop อยู่ตรงนี้นะครับเราก็คลิกเข้าไปนะครับ ทีนี้นะครับเข้าถึงคอมพิวเตอร์ของฉันเราก็คลิกตรงนี้นะครับนี่ นะครับทีนี้พอคลิกเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับเราก็ต้องมาตั้งค่าเข้าถึงจากระยะไกลก่อนนะครับโดยการตั้งค่าคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ให้เข้าถึงได้ระยะไกล ด้วยอุปกรณ์อื่นนะครับคลิกปุ่มตรงนี้นะครับก่อนอื่นเราก็ต้องติดตั้งตรงนี้ก่อนนะครับนี่ นะครับคุณต้องการติดตั้ง Chrome Remote Desktop ในอุปกรณ์นี้ไหมนะครับเราก็ต้องติดตั้งนะครับนี่ก็กดติดตั้งตรงนี้ก่อนเลย จากนั้นก็จะมี pop-up แจ้งขึ้นมาแล้วก็กดติดตั้งตรงนี้นะครับนี่ นะครับรอสักครู่นะครับ หลังจากกดแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะเหลือตรงนี้นะครับเราก็มาติดตั้งตรงนี้ต่อนะครับคลิกเข้าไปรอสักครู่นะครับ อันนี้การตั้งค่าเข้าถึงระยะไกลไม่สามารถดาวน์โหลดโปรแกรมติดตั้ง ลองอีกครั้งหนึ่งตกลงเราไปลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็ เอาไว้โคมไว้หน้าเดสก์ท็อปก็ได้นะครับลองดูนะครับ ยอมรับการติดตั้งเราก็ยอมรับการติดตั้งนะครับ รอสักครู่นะครับ ตัวนี้ก็รอสักครู่นะครับ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการตั้งชื่อเครื่องนะครับเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับ ปกติชื่อเขาชื่อว่า Desktop นะครับเครื่องนี้นะครับ Desktop นี่ชื่อเครื่องนี้นะครับเราต้องการอยากเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับถ้าไม่อยากเปลี่ยนก็ข้ามไปได้เลยนะครับสมมติผมเปลี่ยนชื่อเป็น Ticky Classroom แล้วกันนะครับอันนี้นะครับผมเปลี่ยนชื่อคอมพิวเตอร์เครื่องนี้เป็น Ticky Classroom นะครับจากนั้นก็กดถัดไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับเขาก็จะให้เราตั้ง PIN นะครับซึ่งมีตัวเลขอย่างน้อย6ตัว ใช้ PIN เพื่อเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์จากเครื่องนี้ระยะไกลนะครับแล้วก็ตั้ง PIN ไปนะครับอย่างน้อย6ตัวนะครับ ตั้งแล้วก็มายืนยันอีกครั้งหนึ่งเรียบร้อยนะครับ เราตั้งไว้เรียบร้อยจากนั้นก็กดเริ่มเลยนะครับ บันทึกไว้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ทำการติดตั้งนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ที่ชื่อว่า Tiki Classroom นะครับ ก็ออนไลน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ ไม่ยากเลยสำหรับการติดตั้งในส่วนของเครื่องแม่นะครับ หรือว่าเป็นเครื่องที่เอาไว้ รีโมทหาเครื่องอื่นนะครับ ตั้งชื่อไว้แล้ว ต่อไปเราก็จะไปทำการติดตั้งเครื่องที่เราต้องการอยากจะรีโมทนะครับ สำหรับการติดตั้งอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ก็ทำคล้ายๆกันกับเครื่องแรกนี่แหละครับนะครับ ก็คือ ดาวน์โหลดมานะครับ แล้วก็มาติดตั้งนะครับนะ แล้วก็พอติดตั้งเสร็จแล้วเราก็ ตั้งชื่อเครื่องนะครับ ชื่อเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นนะครับ จากนั้นเราก็สามารถ เชื่อมกันได้แล้วนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ขอให้มีอินเทอร์เน็ตที่แรงๆหน่อยนะครับ แล้วก็ ใช้ Gmail นะครับ เราก็จะสามารถ control ได้แล้วนะครับอย่างเช่นเครื่องนี้นะครับนี่ นะครับ หลังจากที่ผมติดตั้งนะครับ อุปกรณ์ที่อยู่ระยะไกลนะครับ ผมก็ตั้งชื่อว่า Desktop HP นะครับตามยี่ห้อเลยนะครับ ส่วนเครื่องที่ผมใช้งานอยู่นี้นะครับ ก็เป็นยี่ห้อTiki Classroom นะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ที่ชื่อว่า Tiki Classroom ตอนนี้นะครับ 2 อุปกรณ์นี้ก็ได้ เชื่อมมาใน Gmail ผมแล้วนะครับทีนี้นะครับ เราลองทดสอบใช้งานกันดูนะครับ ผมปิดหน้านี้ก่อนนะครับ ปิดหน้านี้ออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ปิดหน้า Google ทิ้งไปนะครับ อันนี้หน้าจอคอมพิวเตอร์เครื่องของผมนะครับ ที่ชื่อว่า Tiki Classroom นะครับ จะหน้าประมาณนี้นะครับหน้าจอเดสก์ท็อปผมจะประมาณนี้ ทีนี้ถ้าเราต้องการอยากจะใช้งานนะครับ เราก็ไป เปิด Google Chrome ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เปิด Google Chrome ขึ้นมา เอาอีเมลของเรานะครับ สมมติว่า จะได้เหมือนกับของเพื่อนๆนี่ขาวๆอย่างนี้นะครับ ล็อกอินเข้าใช้งานเรียบร้อยนะครับ เราก็เวลาจะใช้งานเราก็ไปหาส่วนขยายที่อยู่มุมบนขวาตรงนี้นะครับ ที่คล้ายๆจิ๊กซอว์ตรงนี้นะครับ หรือภาษาอังกฤษก็จะเป็น extension นะครับ เราก็ คลิกเลยนะครับ แล้วก็ไปเลือกหาไอคอน เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ หาไอคอนที่ชื่อว่าเนี่ยครับ Chrome Remote Desktop ตรงนี้นะครับ เราก็คลิก1ครั้งเลยนะครับ จากนั้นนะครับก็จะเห็นคอมพิวเตอร์ที่ เชื่อมต่อออนไลน์กับเราอยู่เห็นไหมครับ ไม่ยากเลย ซึ่งเครื่องนี้นะครับ เครื่องที่เราต้องการอยากจะรีโมทหรือเข้าไปควบคุมระยะไกลเนี่ย ตอนนี้เครื่องนี้นะครับ ก็แค่เปิดเครื่องไว้นะครับ ให้คนที่บ้านเราหรือให้เพื่อนเรา หรือผู้ปกครองนะครับ เปิดเครื่องไว้ก็พอนะครับ เราก็จะเห็นว่าออนไลน์อยู่เห็นไหมครับ ยังเชื่อมต่อเน็ตอยู่นะครับ ถ้าเราต้องการอยากจะเข้าไปใช้ นะครับ เข้าไปรีโมทให้เขานะครับ เราก็ คลิกที่ตัวนี้นะครับ Desktop HP นะครับ ทีนี้เขาให้เราป้อน PIN นะครับ ซึ่ง PIN เนี่ยเราได้ตั้งค่าไว้แล้วนะครับ ในเครื่อง ระยะไกลนะครับ เราก็ใส่ค่าเข้าไปเลยนะครับ ตามที่เราตั้งไว้นะครับ นี่ผมตั้งไว้แล้ว หรือจะอยากให้จดจำก็กดจดจำตรงชั้นไว้ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ เวลาเข้ามาครั้งต่อไปจะได้ง่ายนะครับก็กด นะครับเราก็กดตัวนี้ได้เลยนะครับ เราหลังจากที่เรากดถัดไปนะครับก็จะเข้ามา รีโมทได้แล้วนะครับนี้เป็นตัว stop share แล้วก็เก็บไว้ตรงมุมนี้ไว้ก็ได้นะครับ ถ้าเราเลิกใช้แล้วนะครับเราก็กด stop share มันก็จะหยุดนะครับการเชื่อมต่อทันทีนะครับอันนี้ เราก็เข้ามารีโมทในเครื่องของโน้ตบุ๊กที่เป็น HP เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่หน้าจอจะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ นะครับ ซึ่งหน้าจอของเราจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่อันนี้คือหน้าจอในส่วนของเครื่อง ที่ใช้รีโมทนะครับทีนี้ ส่วนอันนี้นะครับก็เป็นหน้าเดสก์ท็อปนะครับมี2หน้าให้ดูเห็นไหมครับเราสามารถแยกจากกันก็ได้นะครับนี่ อันนี้ก็คือเครื่องที่เรา รีโมทเข้าไปใช้งานนะครับซึ่งควบคุมระยะไกลนะครับนี่นะครับเข้ามาแล้วนะครับ เพราะเราได้ตั้งค่าไว้เครื่องนี้ไว้แค่เปิดเครื่องเท่านั้นเองนะครับก็สามารถ ล็อกอินแล้วก็รีโมทนะครับระยะไกลเข้ามาทำงานได้นะครับก็เป็นอะไรที่ง่ายนะครับแล้วก็ฟรีด้วยสำหรับการใช้งาน ในส่วนของ Chrome Remote Desktop นะครับนี่ นะครับเราก็สามารถเข้ามาแก้ไขปัญหาให้กับ คนที่ต้องการให้เราเข้ามาแก้ได้ปัญหาได้นะครับเข้ามาติดตั้งโปรแกรมเข้ามา เซตค่าหรือบางครั้งเราอาจจะลืมงานไว้ที่บ้านนะครับ ก็ให้คนที่บ้านนั้นเปิดเครื่องคอมให้หน่อยนะครับจากนั้นเราก็สามารถรีโมทเข้ามาจัดการส่งไฟล์ให้เราได้นะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์ของ Chrome Remote นะครับ ทีนี้มาลองใช้งานกันดูนะครับว่ามันมีความหน่วงหรือว่าความอืดช้าอะไรมากไหมนะครับสมมุติเราคลิกขวานะครับเห็นไหมครับขึ้นมาเลยนะครับคลิกขวา นี่ refresh อย่างเงี้ย นะครับ ก็ถือว่ามีความหน่วงนี่น้อยมากนะครับมีความหน่วงน้อยมากเห็นไหมครับ นะ ขึ้นมาได้เลยก็ถือว่าเหมือนเราใช้งานคอมพิวเตอร์ทั่วไปนี่แหละครับนะครับความเหนื่อยความหน่วงก็ ไม่มากนะครับไม่มากนะครับสามารถใช้งานได้ลื่นๆเลยนะครับ ทีนี้สมมุติเรา ทดลองนะครับผมจะส่งอีเมล นี่นะครับ เราเปิดอีเมลขึ้นมาสมมุติไม่เอาอีเมลนี้นะครับเราจะใช้เมลนี้ของเขานะครับ นี่จะส่งอีเมลนะครับ เห็นไหมครับ ก็ไปได้อยู่นะครับไปได้นะครับเขียนอีเมลนะครับ นี่ก็ถึงนะครับ แล้วก็กรอกเลยเห็นไหมครับถ้าพิมพ์ก็นะครับไม่หน่วงเลยนะครับ นี่ขนาดอยู่ไกลๆนะครับนี่นะครับอันนี้เราก็กรอกอีเมลเราเข้าไปนะครับนี่นะครับ ผมสมมติผมจะส่งอีเมลกลับมาหาผมนั่นเอง สมมติว่าเครื่องคอมนี่อยู่บ้านนั่นเองนะครับเราก็ ส่งงานนะครับเราก็พิมพ์ที่เราเลยนะครับเห็นไหมครับส่งงานนี่นะครับ ชื่อส่งงานแล้วเราก็ไปเอา ลองเอาไฟล์มาสักไฟล์หนึ่งนะครับ ผมก็จะไปเอารูปแล้วกันนะครับ สมมุติว่าเอารูป ส่งรูปเด็กนี้มานะครับนี่ เราต้องการส่งรูปเด็กนี้มานะครับ แล้วก็กด Open เลยนะครับ นี่ นะก็มาเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็มีไฟล์แนบแล้วนะครับปิดไปก่อน ตอนนี้เราส่งไฟล์แนบมา จากนั้นก็กดส่งเลย เห็นไหมครับ นะเพียงเท่านี้เองนะครับ งานที่อยู่บ้านเราก็จะมาอยู่ในอีเมลของเรานะครับ แล้วเราก็สามารถเปิดดูได้นั่นเอง นะครับ ทีนี้เรากลับมาดู ที่อีเมลของเครื่องเราดูนี่มาอย่างนะครับ ปึ๊บเข้าไปนะครับ นี่นะครับขึ้นมาแล้วครับส่งงานนี่แล้วก็คลิกดู นะครับ เห็นไหมครับมาแล้วนะครับ รูปเด็กเมื่อกี้ อันนี้ก็เป็นการใช้งานเบื้องต้นนะครับของตัว Chrome Remote Desktop เนี่ยนะครับ ถือว่าสะดวกสบายมากทีเดียวนะครับสำหรับการใช้งานในส่วนของตัวรีโมทระยะไกลเนี่ยนะครับ ก็ ลอง ไปใช้งานกันดูนะครับสำหรับวิธีการ รีโมทเพื่อไปช่วยเหลือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่เราที่อยู่ที่บ้านนะครับ แล้วก็ ติดขัดเรื่องการใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ก็เราก็สามารถรีโมทนะครับ ไปช่วยได้ หรือจะเป็นนักเรียนนักศึกษานะครับ ที่ติดขัดเรื่องปัญหาการใช้งานคอมพิวเตอร์ เราก็สามารถรีโมทเข้าไปดูให้ได้ นะครับ อันนี้ก็สามารถประยุกต์ใช้งานได้ง่าย ๆเลยนะครับ เพียงมี Gmail นะครับ ก็สามารถใช้งาน Chrome Remote Desktop ได้ก็ขอฝากไว้นะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับยังสามารถใช้ผ่านมือถือก็ได้นะครับ สามารถดาวน์โหลดนะครับ แอปพลิเคชัน Chrome Remote Desktop เนี่ยนะครับในเวอร์ชันมือถือก็สามารถลิงก์เข้าไปช่วยหรือแก้ไขได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้นะครับเราลองมาดูวิธีการ ใช้สมาร์ทโฟนหรือมือถือของเรานะครับมารีโมทเข้ามาในคอมพิวเตอร์บ้างนะครับสำหรับ คนที่มีสมาร์ทโฟนนะครับแล้วต้องการอยากจะใช้ ตัว Chrome Remote นะครับ Remote Desktop เนี่ยมาใช้งานควบคุมคอมพิวเตอร์จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวทีนี้อันดับแรกเราก็ เปิด สมาร์ทโฟนขึ้นมา นี่เรามีสมาร์ทโฟนนะครับ สมมุติไว้ตรงนี้นะครับ ได้สมาร์ทโฟนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำการ ติดตั้งนะครับ สามารถติดตั้งได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับสมมุติมือถือผมเป็น Android นะครับ ผมก็เปิดขึ้นมานะครับ ในช่องตรงนี้นะครับ เราก็ พิมพ์นะครับ ช่องนี้นะครับ พิมพ์คำว่า Chrome Remote Desktop นะครับ ก็พิมพ์ไปเลยนะครับ ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ พอพิมพ์คำว่า Chrome เข้าไปเนี่ย มันก็จะขึ้นมาแล้วว่า Chrome Remote Desktop นี่ตรงนี้ แล้วก็ แตะนะครับ จากนั้นก็ทำการติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งเป็นแอปแอปหนึ่งเหมือนกันนะครับ แอปคู่แข่งเขาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ มี Remote Desktop มี AnyDesk มี TeamViewer นะครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการลองเปิดดูนะครับ เปิดเข้ามาดู นะครับ จากนั้นก็ทำการตั้งค่าเหมือนกันนะครับ ครับประมาณนี้นะครับ ตั้งค่าต่างๆ ตามนี้นะครับ นะครับ เขาจะบอกให้เราตั้งค่าอุปกรณ์อีกเครื่องหนึ่งนะครับสำหรับการเข้าถึงระยะไกลนะครับขั้นตอนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เริ่มแต่ข้อ 1 ก่อนนะครับ ก็ไปที่คอมพิวเตอร์ของคุณนะครับ ที่ต้องการอยากจะรีโมทระยะไกลนะครับแต่ต้องเป็น Windows 10 ขึ้นไปนะครับสำหรับ Windows แต่ถ้าเป็น Mac OS นะครับก็ต้องเป็น Mac OS 10.13 ขึ้นไปเช่นเดียวกันนะครับ จากนั้นเราก็ไปเปิดเบราว์เซอร์ Google Chrome ขึ้นมานั่นเองนะครับ นี่เบราว์เซอร์ Google Chrome นะครับ สมมติว่าผมเปิดแบบนี้แล้วกันนี่นะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาที่ตรงนี้ที่เราติดตั้งไว้แล้วนะครับสำหรับเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ก็ไปเปิดไอ้นี่ขึ้นมานะครับ ไปหา Chrome Remote Desktop ขึ้นมาเหมือนเมื่อสักครู่นะครับ นี่พอมาตรงนี้แล้วนะครับ ก็ให้เราไปติดตั้งซอฟต์แวร์เราก็ติดตั้งเรียบร้อยใช่ไหมครับ จากนั้นก็ทำการใช้งานนะครับ ตั้งค่าอุปกรณ์ ทีนี้เราก็ต้องมาสร้างรหัสผ่านตรงนี้เพื่อจะให้สมาร์ทโฟนของเราสามารถเข้ามาใช้งานได้นะครับ เราก็ ไปที่จุด 3 จุดในสมาร์ทโฟนนะครับ จากนั้นนะครับ นี่ครับการสนับสนุนระยะไกลก็แตะตรงนี้เลยนะครับเนี่ยครับก็ขอรหัสเข้านะครับ ดังนั้นเราก็สร้างรหัสตรงนี้แล้วก็แตะ1ครั้งนะครับที่คอมพิวเตอร์ นะครับ ก็จะได้รหัสมานะครับ จากนั้นเราเอารหัสตรงนี้ ส่งไปให้สมาร์ทโฟนนะครับ ซึ่งสมาร์ทโฟนก็จะต้องกรอกเลขตรงนี้ลงไปนะครับ อย่างเช่น 4499 นะครับ 9812 แล้วก็ 1431 นี่นะครับ จากนั้นก็กดเชื่อมต่อเลย นะครับ นี่ นะครับ รอสักครู่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งของสมาร์ทโฟนนะเราจะมี pop-up ขึ้นมานะครับ ให้เรากดคำว่าแชร์เลยนะครับ กดคำว่าแชร์ นี่เพียงเท่านี้แล้วนะครับ สมาร์ทโฟนก็จะสามารถเข้ามา control คอมพิวเตอร์เครื่องนี้ได้นะครับนี่นะครับ ดูว่ามีการหน่วงกันเยอะไหมนะครับนี่สมมติว่าผมหมุนตรงนี้อยู่นะครับ นี่นะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการอยากจะ control ก็ขยาย นะครับ ลองขยายดูนะ ขยายหน้าจอนี้นะครับ เลื่อนเลื่อนเลื่อนมาดูนะครับ ทีนี้ผมต้องการอยากจะ เปิด YouTube ของเครื่องนี้นะครับ แตะที่ตรงนี้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ ผมแตะที่ตัวสมาร์ทโฟนนะครับ ตัว คอมพิวเตอร์ PC ก็จะทำงานตามผมเปิด นี่เห็นไหมครับ ผมก็สามารถสั่งเปิด YouTube จากสมาร์ทโฟนได้เห็นไหมครับ นี่เข้ามาแล้วเห็นไหมครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ สามารถสั่งเปิดสั่งปิดได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการสั่ง จากสมาร์ทโฟนนะครับ มาควบคุมการทำงานของ PC นั่นเอง อาจจะยุ่งยากนิดนึงนะครับ เพราะว่า เราต้องใช้นิ้วเราในการ control นะครับ แล้วมันเล็กต้องคอยถ่างเข้าถ่างออกประมาณนี้นะครับ แต่ก็สามารถใช้งานได้ดีนะครับสำหรับการใช้สมาร์ทโฟน ในการควบคุมการทำงานของคอมพิวเตอร์ระยะไกลนั่นเองนะครับ ก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับนะก็ เป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้งานได้ดีทีเดียวนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับการ ใช้งานในส่วนของ Chrome Remote Desktop นั่นเองนะครับ ใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ แล้วก็ PC กับ PC ก็สามารถทำได้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ครับและนั่นก็เป็นการใช้งาน Chrome Remote Desktop นะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับการใช้งาน หลังจากที่ผ่านการใช้งานมาแล้วเนี่ย ผมก็คิดว่า Chrome Remote เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้งานได้ดีทีเดียวนะครับเมื่อเทียบกับ 2 ตัวที่อยู่ในท้องตลาดไม่ว่าจะเป็น AnyDesk หรือ TeamViewer นะครับ ตัวนี้ใช้งานฟรีแล้วก็มีความ ปลอดภัยเสถียรด้วยนะครับ delay ก็ค่อนข้างน้อยนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ลื่นไหลดีนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยนะครับ มีเทคนิคนึงที่อยากจะแนะนำก็คือในส่วนของ เครื่องรับนะครับ หรือจอของเครื่องรับเนี่ยควรจะตั้งค่าที่ Full HD นะครับ ไม่ควรตั้งเป็น 4K อะไรเนี่ย เพราะจะทำให้คอมพิวเตอร์มันกระตุกหรือว่าหน้าจอกระตุกเวลาเราเข้าไปรีโมทนั่นเองนะครับ ก็ขอฝากไว้สำหรับวิธีการใช้งาน Chrome Remote Desktop นี้นะครับ ใช้งานฟรีลองใช้งานกันดูนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ก็ฝากไว้เช่นเคยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ชอบช่องนี้นะครับ ก็ขอ ช่วยแชร์ช่วยไลค์ถูกใจก็กดติดตามทั้ง 5 ช่องทางของห้องเรียนครูติ๊กนะครับ สนับสนุน ครูติ๊กจะได้ทำคลิปดีๆ มานำเสนอกับเพื่อนๆ และทุกท่านที่สนใจอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจากกันเพียงแค่นี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในวันอาทิตย์หน้านะครับ สวัสดีครับ